สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกเช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้เป็น เอ็ม ร้อย ปีโป้เย็นนะคะ ป้าจะเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ เราใส่น้ำลิ้นจี่ค่ะ น้ำลิ้นจี่ติ่งฟงนะ ใส่ไปที่ สามสิบมิลลิลิตร เราจะได้ความหอมหวานของน้ำลิ้นจี่เข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆทำให้เมนูนี้อร่อยขึ้นนะคะ แล้วป้าจะใส่โซดาค่ะ เราใส่ไป เติมไปให้ได้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับเมนู เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราดับเบิลเข้าไปอีกนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจเล่มสูตรนะคะ ก็ทักทายสอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ อาสอบถามเครื่องชงเครื่องปั่นหรือว่าอุปกรณ์ได้นะคะ สำหรับเล่มสูตรนะคะ ก็จะเป็นเมนูหลักๆนะคะ ที่ร้านควรมีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูร้อนเย็นปั่นนะโอเค เดี๋ยวป้าใช้ปีโป้ค่ะ ที่สามอันนะคะ เพื่อนๆเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะ เมนูนี้นะคะ ใครได้ทานก็กระปรี้กระเป๋าสดชื่นนะคะ เพื่อนๆ แถมยังอร่อยด้วยนะคะ มีติดร้านไว้ก็ทำตามสูตรที่ป้าบอกได้เลยนะ อ่า เราใส่ปีโป้เข้าไปเลยนะคะ ที่สามอันเลย จากนั้นนะคะ ป้าจะใช้ช้อนทำการ ตัดตัดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องบดให้ละเอียดนะคะ ให้เวลาทานแล้วเราได้เคี้ยวตัววุ้นปีโป้ไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งขวดเลยค่ะ แก้วนี้ก็เป็นแก้ว ยี่สิบ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เพื่อนๆ หนึ่งขวดก็จะพอดีแก้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำลิ้นจี่ที่เราผสมไว้ด้วยนะคะ ก็จะเต็มแก้วพอดี โอเค ใส่ไปแล้วตามด้วยน้ำแข็งเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ให้พูนๆแก้วได้เลยนะแล้วก็เติมส่วนน้ำลิ้นจี่นะคะ ที่เราผสมไว้ตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนู เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีโป้เย็นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ